ดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้เจอเคสน้องน่ารักนะคะ ก็เลยขอน้องอัดคลิปนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็นสิวอุดตันหัวเปิดหรือว่าสิวหัวดำนะคะ พี่กุ้งก็จะทำการกดให้ดูนะคะ อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ตรงมุมอย่างนี้นะ เพราะว่าเวลาเรากดย้อนรูขุมขนอะมันจะได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หัวมันใหญ่ ถ้าออกไม่สุด เดี๋ยวนะพี่วิ สิวตอดำหรือว่าสิวหัวเปิดนะคะ ก็คือสิวอุดตันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันฝังกับใต้ผิวของเราเป็นระยะเวลานานนะพี่วิลงมาตรงนี้ก็ได้ เป็นระยะเวลานานนะคะ โดยที่ไม่ได้รับการกดออก พอเราไม่ได้รับการกดออกนะคะ มันก็จะกลายเป็นหัวสีดำนะคะ เขาเรียกว่าสิวหัวเปิด หรือว่าสิว ตอดำที่พี่กุ้งชอบเรียกนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นสิวปุ๊บแล้วขึ้นตอดำเลยไม่ใช่นะคะ เป็นสิวที่ฝังไว้นานๆนะคะ ที่หลบอยู่ในผิวของเรา เจ็บนิดนึงนะลูกนะ เก่งมากค่ะ อันนี้ผิว น้องค่อนข้างบาง นะคะ ถ้าเราบอกว่าอุดตันรอให้มันหายเองนะคะ ไม่กดออกหายไหมคะ ไม่หายนะลูก เนี่ยมันก็จะไม่หาย มันก็จะเป็นตอแบบนี้อยู่ใต้ผิวของเรา ถ้ามันจะหายนะคะ ก็ต้องรอให้มันขึ้นอักเสบแบบเม็ดนี้นะคะ อักเสบแบบเม็ดนี้ แล้วเราก็สะกิดให้มันแตกออก มันถึงจะยุบแล้วก็หายไป แต่ถ้าเราไม่เอาหัวมันออกนะคะ มันก็จะไม่หาย แต่ถ้าหากว่าเรารอนะคะ เรารอให้มันขึ้นอักเสบนะคะ แล้วค่อยเอาออก มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทิ้งรอยดำด้วย
ทิ้งรอยดำ อันนี้เอาอักเสบนะคะ เสบ2เม็ด 1 2 3 1 2 3 เห็นไหม แค่เราสะกิดออกนะคะ ก็ไม่ทิ้งรอยดำแล้วนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดนะคะ ทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอ็มไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวค่ะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ผิวนี้พี่กุ้งจะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ตัวละลายหัวสิวช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยตัวอะโลเวราเจลค่ะ เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ผิวของน้องค่อนข้างบางและแดงนะคะ ผิวกลุ่มนี้นะคะ พี่กุ้งบอกเลยต้องพอกมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรง แล้วก็ลดการอักเสบของผิวนะคะ ลดการเกิดสิวใหม่ได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ